สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องณัชชาก็มีกรุมีดมารีวิวอีกแล้วค่ะ มีดทั้ง4เล่มนี้นะคะ มีพี่ลูกค้าสั่งเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มที่มีดเล่มแรกกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ อยากให้พี่ดูดีไซน์กันนะคะ อันนี้จะเป็นการขัดแบบขัดขาวนะคะ เป็นใบขาวนะคะ จะไม่ใช่กระจกนะคะ ถ้ากระจกจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่อันนี้จะเป็นขัดขาวทั้งใบเลยค่ะ ในส่วนของสันมีดนะคะ หนาอยู่ที่ 5 มิลเลยค่ะ ใบมีดเนี่ยยาวอยู่ที่ 11 นิ้วเลย แล้วก็จะมีในส่วนของด้ามนะคะ จะเป็นด้ามทรงแต่งแบบนี้เลยค่ะ นี่ให้ดูในส่วนของตัวด้ามกันชัดๆก่อน แล้วก็ปลอกคอตรงนี้เป็นปลอกคอสแตนเลสนะคะ สนิมไม่เกาะ ตัวด้ามเนี่ยยาวอยู่ที่ 6 นิ้วเลยค่ะ มีดเล่มนี้นะคะ ไปพร้อมกับปลอก PVC แบบนี้เลยค่ะ เป็นปลอก PVC อัดเข้ารูปนะคะ พอดีกับตัวมีดเลย ค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ 1,100 บาท รวมจัดส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีดเล่มนี้นะคะ มีพี่ลูกค้าสั่งเข้ามานะคะ ทีเดียว 4 เล่มเลยค่ะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ เพราะว่าพี่ลูกค้านะคะ อุดหนุนทีเดียวเนี่ย 4 เล่มเลย อันนี้จะเป็นงานที่เสร็จแล้วนะคะ ความคมแบบว่าอย่างนี้เลย คือพี่สามารถแบบกะเอาได้เลยอะเนี่ย คืออยากให้มันแบบ เล็กขนาดนี้คุณพี่ก็สามารถปาดได้เลยนะคะ หรือว่าจะให้มันใหญ่ขนาดนี้ก็ปาดได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยได้รับไประวังมือกันดีๆด้วยนะคะ เพราะว่า ความคมแบบ หวานเจี๊ยบอะสนุกมากปาดไอเนี้ยสนุกมาก แต่ว่าระวังเข้ามือดีๆนะคะ เพราะว่าถ้าเข้ามือแล้วเนี่ยมันจะไม่สนุก เนี่ยแค่แบบนิดเดียวอย่างเงี้ยมันเข้าได้เลยนะคะ เหมือนที่น้องณัชชาเคยไปปอกมะม่วงครั้งนั้น ก็คือเข้าไปเลย โดยที่เราก็ไม่รู้ตัว มันแบบมันแอบเข้าทีละนิดอะพี่ๆ มันไม่ได้แบบเข้าจนเลือดออก แต่มันจะบาดไปแค่แบบเป็นรอยแบบรอยบาดเลยอะ แต่มันแบบไม่ได้เจ็บณตอนนั้น แต่ว่า พอเราไปโดนน้ำหรือโดนอะไรแสบๆอย่างเงี้ยมันแสบมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังไม้ระวังมือกันขณะใช้งานกันด้วยนะคะ ย้ำกันอีกทีนะคะมีดเล่มนี้นะคะ ใบมีดเนี่ยยาวอยู่ที่ 11 นิ้วเลย สันหนาอยู่ที่ 5 มิลเลยค่ะ ในส่วนของตัวด้ามนะคะ ยาวอยู่ที่ 6 นิ้วเลยนะคะ ไปพร้อมกับปลอก PVC อัดเข้ารูปแบบนี้เลยค่ะ ค่าตัว 1,100 บาท รวมจัดส่งไปที่เรียบร้อยแล้วน้องณัชชาทิ้งช่องทางการติดต่อให้พี่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องณัชชาด้วยนะ